Welcome back to my channel. สวัสดีทุกคนที่รักรถและความแรงทุกท่าน ขอบคุณมาก ๆ ที่กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถ SUV สายลุย รถครอบครัวขนาดใหญ่ หรือกำลังมองหารถที่ทั้งแกร่ง ทั้งหรู และพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด และก่อนที่เราจะเริ่ม ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เพราะทุกการสนับสนุนของคุณ คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เราสร้างคลิปคุณภาพดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV สายลุยที่หลายคนรอคอย กับ 2026 Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น รถคันนี้ถือเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ Toyota Fortuner Isuzu MU-X และ Ford Everest ซึ่งบอกเลยว่าปี 2026 นี้ การแข่งขันในตลาด SUV ดุเดือดสุดๆ แค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกครั้งแรก ก็สัมผัสได้ถึงความดุดันและความแข็งแกร่งในแบบฉบับของ Pajero Sport อย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำยุค กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ดูบึกบึน เสริมด้วยกันชนหน้าที่ดูแข็งแรง พร้อมแผ่นกันกระแทกที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ความเป็นรถสายลุยอย่างแท้จริง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูคมชัดและทรงพลังมากขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและเท่สุดๆ ระยะความสูงจากพื้นยังคงโดดเด่น เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเส้นทาง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้ คือความหรูหราและกว้างขวาง ภายในถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูง นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง เหมาะมากสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางไกล หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่ใช้งานง่าย หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลช่วยให้ข้อมูลการขับขี่ชัดเจน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติหลายโซน ช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่ากัน ช่องเก็บของมีให้มากมาย ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของความปลอดภัย Pajero Sport รุ่นปี 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดรถ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Pajero Sport ยังคงโดดเด่นในเรื่องของความแข็งแกร่งและความทนทาน คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตร ให้พละกำลังที่แรงและประหยัดน้ำมัน ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบ ทางลูกรัง ทราย โคลน หรือเส้นทางออฟโรดน้ำหนัก รถคันนี้ก็พร้อมลุยได้แบบไม่มีหวั่น ช่วงล่างถูกปรับปรุงให้ความนุ่มนวลมากขึ้นในการขับขี่ในเมือง แต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับลุยเส้นทางสมบุกสมบัน พวงมาลัยให้ความแม่นยำ ควบคุมง่าย ขับสบายทั้งระยะใกล้และระยะไกล ในเรื่องของความคุ้มค่า Pajero Sport ถือเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่ามากในระดับราคาเดียวกัน เพราะคุณได้ทั้งความแกร่ง ความหรู เทคโนโลยี และความอเนกประสงค์ในคันเดียว เหมาะสำหรับทั้งคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน ครอบครัวใหญ่ คนรักการท่องเที่ยว และสายลุยตัวจริง ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ดูเท่ แข็งแกร่ง นั่งสบาย เทคโนโลยีจัดเต็ม และพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางโหด บอกเลยว่า 2026 Mitsubishi Pajero Sport เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ ในปีนี้ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า คุณคิดยังไงกับ Pajero Sport รุ่นใหม่คันนี้ แล้วอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวอีก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ